ครับวันนี้จะมาถอดส่งลูกค้าครับ ถอดวิธีถอดแล้วก็ ประกอบจัดส่ง กดยังหนู
แล้ว
ครับ ขั้นตอนก็ถอดน็อตสามตัวครับ ถอดน็อต ถอดน็อตแล้วก็ถอดปีกถอด ถอดขาจับ ประกอบก็ไล่ประกอบตามขั้นตอนที่ผมถอดนะครับ ขันน็อตไว้คืน ถอด roller ถอด roller ออกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ถอด เกลียวใต้ปีก ก็จะขันน็อตไว้คืน นี่ก็คือถอดห่อส่งลูกค้าครับ ปีก นี่นะครับ ถอดเกลียวด้านหลัง ถอดด้านหน้า สามตัว ถอดเสร็จผมก็ ใส่น็อตไว้คืน กี่นาทีแล้วลูก
อืม เอ้ย
ถอดใต้ปีก ตัวนี้เป็นปีกค้างคาวครับ รางกลมปีกค้างคาว ประกอบไม่ยากครับ ใส่ปีกใส่ขาจับแล้วก็ขันชุดบนใส่ครับ นี่ก็ถอด ถอดน็อตด้านบนแล้วก็ถอดน็อตด้านล่าง สามตัวครับใช้ไขควงก็ได้ครับ ไขควงก็ได้ไม่ต้องใช้สว่านก็ได้ครับ เพราะว่าผมได้เจาะนำให้แล้ว รางมีเนียมก็จะใช้ไขควงก็ขัน ก็จะได้ น็อตจะได้ไม่ขาดครับ เนี่ยครับ ชุดบนแล้วก็ถอดขาจับ ถอดขาจับ ใช้อีกกระบอกหนึ่ง ถอดขาจับ ขันน็อตไว้คืน ขันปีกโรลเลอร์ออก ข้างหนึ่ง ถอด วันนี้ก็จัดส่งให้ได้ยี่สิบกว่าท่านครับ เพราะว่าห่อไม่ทันครับ เดี๋ยวก็จะไล่ทยอย ถอดจัดส่งให้ คิวนี้เป็นคิวเดือนสิงหาครับ งานก็จะช้าหน่อยครับ เพราะว่าอุปกรณ์อะไรก็มาไม่ครบครับ อุปกรณ์ก็ พวกรางพวกปีกพวกไกก็จะ มาช้าหน่อยครับสั่งไปแล้วก็โรงงานเขาผลิตให้ไม่ทันครับ รอหน่อยครับ ช่างก็ทำคนเดียวครับ ไม่ได้ มีคนทำเยอะ อันนี้ก็จะถอด ถอดบน ถอดล่าง ใช้ไขควงครับใช้ไขควงจะดีกว่า จะได้รู้น้ำหนักมือครับหรือว่ามีสว่านไร้สายก็ ปรับเป็น เบาๆครับ ปรับเป็นรอบต่ำๆ เดี๋ยวก็ตาให้ทุกตัวครับ แข็งแรง ครับ สนใจหน้าไม้ยิงปลาก็สั่งทำได้นะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า ครับ งานเป็นงานสั่งทำครับ ราคาก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ สามพันเก้าร้อย ครับ เป็นรางไม้ไกเซฟปีกค้างคาวครับ ถ้ารางมีเนียมก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับ ครับ ขอบคุณครับ กดหยุดลูก ครับส่งของครับวันนี้ ยี่สิบท่าน ยี่สิบท่าน แพ็คส่งลูกค้าครับ ยี่สิบท่าน งานก็จะช้าหน่อยครับผู้ช่วยเราก็มีแค่นี้ครับยังไม่โตเลย ผู้ช่วยเราก็ ยี่สิบกล่องครับ กล่องเล็กเอาไว้ก่อน ยี่สิบกล่อง ห่ออย่างดีครับแพ็คอย่างดีครับ แพ็คให้อย่างดี ยี่สิบท่าน ครับ งานก็จะช้าหน่อยครับ เพราะว่าคนงานเราก็มีแค่นี้ครับนี่แหละครับ ก็แค่นี้ครับคนงานช่วยครับเห็นใจกันบ้างครับ ครับ ครับ ภารกิจครับ
แม่ แม่ยัง
ใจกันบ้างครับ คนยกของครับ ตัวเล็ก โอ้ย เก่งเก่งลูกเก่งเก่ง เก่งลูก โอ้หน้าแดงหมดแล้ว ยี่สิบท่านครับ ยี่สิบท่าน หมดยัง ส่งให้วันนี้นะครับ
เออหมดแล้ว
ไปสู่สองเนี่ย
หมดแล้วอันสุดท้าย
อันสุดท้ายครับไปหันหน้ามาแม่ อ่ะพอไหม